สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้จะเป็นอาหารใต้นะคะ ซึ่งป้าก็ชอบทานมากๆเลย นั่นก็คือคั่วกลิ้งนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ป้าจะทำคั่วกลิ้งอกไก่ค่ะ ทำตามสูตรในหนังสือที่ป้ามีอยู่นะคะ จะอร่อยตามสูตรของเขาไหม เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ ซึ่งป้าก็จะวัตถุดิบเนี่ยจะไม่เป๊ะๆตามหนังสือนะคะ จะอยู่ที่ ความต้องการของป้านะคะ ว่าจะต้องใส่มากน้อยขนาดไหน ซึ่งป้าก็จะบอกสูตรไว้ใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ ส่วนผสมน้ำพริกของเราก็จะมีพริกแห้งแช่น้ำนะคะ ขมิ้นค่ะ หอมกระเทียมเกลือป่น พริกไทยดำ ตะไคร้ ผิวมะกรูดค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกกันค่ะ สำหรับป้า ป้าจะปั่นก่อนที่จะโขลกนะคะ เริ่มจากใส่พริกลงไปก่อนเลยค่ะ มากน้อยตามชอบ หอมแดง กระเทียมไทย ผิวมะกรูด ตะไคร้ พริกไทยดำ ขมิ้นป้ายังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวจะใช้โขลกเอาค่ะ เราก็มาปั่นค่ะ นี่ค่ะ ปั่นพอแหลกระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาโขลกค่ะ ตามด้วยขมิ้นค่ะ จะซอยก่อนก็ได้นะคะ ป้าใช้อย่างนี้เลย เกลือป่นค่ะ นี่ โขลกไปจนละเอียดเลยนะคะ ต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยล่ะค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ป้าก็โขลกได้แหลกประมาณนี้นะคะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดยิบนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดใต้ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้น้ำพริกแกงเผ็ดใต้นะคะ ที่มีทั้งกะปิมีทั้งข่านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หอมมากมาย ของป้าก็จะหยาบนิดนึงนะคะ เราก็มาผัดน้ำพริกกันนะคะ ป้าใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้ป้าทำตามหนังสือนะคะ เพราะว่า คั่วกลิ้งเนี่ยค่ะ ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะใช้เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดใต้นะคะ ที่มีกะปิมีข่าผสมด้วยนะคะ แต่สำหรับสูตรนี้เนี่ย จะไม่ได้ใส่นะคะ แล้วแต่กันได้เลยไม่ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิด จริงๆแล้วเนี่ยต้องโขลกให้ละเอียดกว่านี้นะคะ แต่หยาบๆนี่ก็อร่อยนะ เริ่มฉุนแล้วค่ะ ขออนุญาตเปิดตัวดูดจะเสียงดังนิดนึง เมื่อเราผัดเครื่องแกงจนหอมอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่ไปนะคะ วันนี้ป้าใช้เป็นอกไก่ค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครกสักนิดหน่อย ทีนี้เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนไก่ของเราเนี่ยสุกเลยล่ะค่ะ ปรุงรสเพิ่มนะคะ ด้วยน้ำปลาค่ะ เพราะว่าเราใส่เกลือไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ใครจะใส่ชูรสผงปรุงรสก็ตามชอบได้เลยค่ะ ป้าไม่ใส่ชูรสนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปสักครึ่งช้อนชาค่ะ คั่วไปจนแห้งเลยนะคะ รสชาติถูกใจแล้วนะคะ ป้าก็จะใส่ใบมะกรูดซอยไปส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้แต่งโรยหน้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ คั่วกลิ้งของป้าก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ เวลาเสิร์ฟก็จะโรยด้วย นี่ค่ะใบมะกรูดนะคะ ลูกโดด ใส่พริกไปด้วยค่ะ ลูกโดดแบบนี้นะคะ ผักก็ตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีสตอ ใบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ชะอม มะเขือ อันนี้อะไรมะระขี้นกนะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ เมนูนี้แซ่บจริงๆค่ะ สูตรในหนังสือนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ อร่อยเลยล่ะค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดใต้ก็ได้นะคะ ลองทำรับทานกันค่ะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ